ตอนนี้เหมือนกำลังจะตาย คือกำลังถามตัวเองว่า มาทำอะไร มาทำอะไรที่นี่อ่ะ มันโหดไปอ่ะ มันเราไม่ใช่สายนี้อ่ะ ชีวิตแม่ง อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ หวังว่า คงจะ คุ้มกับที่เดินมานะ
beginakae
สวัสดีค่ะ ชาว beginakae คลิปนี้เราพาออกนอกประเทศนะคะ เป็นคลิปแรกที่เราจะพาออกนอกประเทศ ตอนนี้บุ๋มอยู่ที่อำเภอสิรินธรนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นทาเอ่อเป็นสำนักงานทำหนังสือผ่านเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งลาวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งลาว แล้วก็จะเป็นทริปที่ เรียกได้ว่าเข้าป่าอย่างแท้จริง แคมปิ้งแบบโหดแบบสุดๆ ที่ได้ยินมานะ อ่า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เล็กๆค่ะ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็ต้องนั่งรถต่อไปที่ลาวอีกสักประมาณอีกเกือบชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะ ทำคลิปเพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้นะคะ คือเรานั่งรถจาก ด่านที่ข้ามมาฝั่งลาว นั่งรถมาอีกสามชั่วโมง เข้ามาอยู่ที่ไม่แน่ใจว่านี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเดินป่าเดินเท้าอะ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเอ่อระยะทางคือเจ็ดกิโล อันนี้ลูกหาบเขากำลังจัดของกัน และอันนี้คือ โฮมสเตย์ที่จะพัก พักคืนพรุ่งนี้นะคะ เพราะคืนนี้เดี๋ยวเราต้องไปกางเต็นท์นอนกันในป่าค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาบ่ายสามค่ะ คือเราเข้ามาในป่าที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าชื้นมากๆอะค่ะ แล้วก็มีฝนตกโปรยๆนะคะ หมอก เต็มทางขนาดนี้ค่ะ เราต้องเดินเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดเป็นระยะเจ็ดกิโลเมตรค่ะ เงียบนะคะ เงียบมาก หายใจแล้วแบบเย็นปอดมากค่ะ ก็ มีความสุขไปอีกแบบนึงนะคะ ณ ตอนนี้ยังไม่โดนทากกัด แต่ว่าจนถึงที่พักยังไม่รู้ว่าจะโดนทากหรือเปล่า
A few moments later.
อันนี้นะคะ สภาพป่าที่เราเดิน คือจริงๆแล้วมันจะมีน้ำหยดลงมาตลอดทางเลยค่ะ แต่มันไม่ใช่ฝนนะคะ มันคือ น้ำที่กลั่นออกมาจากหมอกอะค่ะ คือมันมีความชื้นสูงมากๆ แล้วก็ทางเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันไม่มีเวลาจริงๆ เพราะจะเอาแทบเอาตัวเองไม่รอด มันต้องผ่านน้ำตกมา ดีนะคะ มีลูกหาบเขาช่วยพยุงมาค่ะ ไม่งั้น เอาตัวไม่รอดแน่นอน โหดมาก โหดมากสำหรับคนที่ ไม่เคยเดินป่า คือมันต้องมีการเตรียมตัว มันต้อง คือคุณต้องแข็งแรงนิดนึงอ่ะ คุณถึงจะทำได้อะค่ะ อาศัยความชอบหรือว่าความแบบ เฮ้ย ฉันทำได้ ไม่ได้อะค่ะ ตอนนี้เหมือนกับมันจะตาย เพิ่งเดินมาได้สองกิโลครึ่งเองนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ คือมันแทบจะไม่มีทางเดินแล้วอะค่ะ คือกำลังถามตัวเองว่า มาทำอะไร มาทำอะไรที่นี่อะ มันโหดไปอะมันเราไม่ใช่สายนี้อะ อืม โหดเนาะ สภาพนะคะ สุด เหนื่อยมาก ถึงแล้วค่ะ เป็นห้า ห้าถึงหกกิโลที่โหดมาก โหดมากๆ อันนี้เบื้องต้นนะคะ สภาพ หมดค่ะ เมื่อยี่สิบสองปีที่แล้ว ไปภูกระดึงมา ว่าโหดละ อันนี้โหดกว่า ระยะทางใกล้กว่านะ แต่มีลุยน้ำมีข้ามเชือก มีเดินผ่านไม้โหแบบ โหดอ่ะ อันนี้นะคะ เป็น ลานกางเต็นท์ ของสายแคมปิ้ง ซึ่งเราอะมาอาศัยใบบุญเพื่อนชื่อแหม่มแหม่มเขาเดินเข้าสู่สายแคมปิ้งเต็มตัวเขามีเต็นท์เต็นท์ของเขาแหละ เราไม่มีไงเราเอามาแค่ถุงนอนอันเล็กๆแล้วเดี๋ยวอาศัยเต็นท์เพื่อน แล้วเราก็กางเต็นท์ไม่เป็น ก็คงช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้หรอก ก็สำหรับสายแคมปิ้งเขาก็คง happy เนาะ แต่ไม่ใช่เราอ่ะ เราคิดว่า เราคง ไม่เดินสายนี้แล้วล่ะ เราไม่ไหว เราไม่ชอบว่ะ นี่นะคะลานเขากว้างกว้างมากเอาเถอะ อยากจะกางเต็นท์ตรงไหนก็กางกันไปเถอะ คือเราอ่ะไม่ใช่สายแคมปิ้ง เพราะฉะนั้นก็คืออาศัยเพื่อนแหม่มอาศัยเต็นท์แหม่มนอนด้วยนะคะทีนี้ก็คือเพิ่งรู้ว่านอกจากที่เราจะต้องหาทำเลการนอนเต็นท์กางเต็นท์อ่ะ คือต้อง ไม่อยู่บนทางน้ำไหลใช่ไหมคะเราก็มากางกันบนโขดหินค่ะทีนี้พอกางกันบนโขดหินก็ไม่มีที่ปักหมุดจ้าปักไม่ได้แม่งเป็นหินแข็ง ก็คือต้องหาที่ใหม่ไปอีกอย่างนั้นเหรออันนู้นโรงครัวค่ะอันนี้คือบุ๋มมากับทัวร์นะคะอันนี้โรงครัวเดี๋ยวตอนเย็นเขาทำกับข้าวให้กิน เฮ้ยนี่ค่ะ บรรยากาศของการ กางเต็นท์ของคนอื่นๆเขา เราก็ไม่รู้ว่า ยังไงแล้วก็ตอนนี้คือฝนตกโปรยๆนะคะคืออยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าฝนมันตกหนักๆมากๆอ่ะ สายแคมปิ้งเขาทำยังไงกัน เช้าวันนี้ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ หมอกเยอะจัดมาก แต่ว่ามันก็มาเป็นละลอกละลอกไม่ได้มาตลอดนะนะคะ พอลมพัดมามันก็ไป แล้วก็อากาศมันชื้นมาก วันนี้เก็บเต็นท์ทานข้าวเช้าเจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็ออกเริ่มเดินทางตอนแปดโมงตรง เพื่อที่จะไปตาดขมึดนะคะ อันนี้ต้องเป็นด่านต่อไปแน่เลยค่ะ เสียดายมากเมื่อกี้ด่านแรกอะที่มันมีเชือกสองเส้นนะคะ ให้เดินผ่านลำธารอะคือวิชาเนตรนารีชัดๆค่ะ แต่ไม่ทันไม่ไหวจริงๆ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีความสามารถพอเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปให้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ คงไม่มีความสามารถที่จะถ่ายคลิป แล้วก็ เดินผ่านไปได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันลื่นมาก แล้วเราก็ไม่มีไม้ค้ำช่วยเดินด้วย แค่นี้ก่อนนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ใกล้ถึงละได้ยินเสียงน้ำตกปะ หวังว่า คงจะ คุ้มกับที่เดินมานะ นะคะ ใช้เวลา สามชั่วโมงครึ่ง เดินมา ระยะทางแปดกิโล เพื่อมาตาดหมึดนะคะตาดแปลว่าน้ำตก คุ้มไหมคะ คุ้มไหมอ่ะ ตอนที่ลำบากมากๆอ่ะ เราถ่ายให้ดูไม่ทันนะคะ เพราะมันไม่สามารถจริงๆ เพราะฉะนั้นก็จะถ่ายให้ดูได้เฉพาะ ตอนที่มันเดินง่ายหน่อย ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ทึบเนาะ เออ ก็สายแคมปิ้งแม่งก็มีความอุตสาหะ ชีวิตแม่ง อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่เราจะอยู่วันสุดท้ายที่ลาวแล้วนะคะ เราก็จะมาที่ตาดฟาน น้ำตกคู่ที่สูงที่สุด แล้วก็เป็นการเล่น zipline ที่สูงที่สุดในโลก ถ้าเกิดว่า search หาดูจาก YouTube หรือในที่ต่างๆเนี่ย จะเห็นว่าวิวสวยมากนะคะ การเล่น zipline ที่นี่จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ได้เล่นทั้งหมด ห้า เส้น ซึ่งถ้าเทียบกับราคากับการที่ได้เล่นแล้วก็วิวขนาดเนี้ย บุ๋มถือว่ามันไม่แพงเลยนะคะ ดูปลอดภัย ดูแข็งแรง เขาเช็คอุปกรณ์ตลอดนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดอบรมเราก่อนที่จะไปเล่น zipline ถือว่าโอเคค่ะ ผ่านเลยล่ะ แต่ว่าครั้งนี้บุ๋มไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่าร่างกายไม่ไม่พร้อม คิดว่าอาจจะต้องมาซ่อมตรง zipline เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่า zipline ที่นี่ที่ตาดฟานเนี่ยเอ่อคุณไม่ต้องเดินนะคะ คุณนั่งรถมาที่ลาว มาที่นี่ แล้วก็เดินเข้ามาเล่น zipline ได้เลย ไม่เหนื่อยมากค่ะ วิวสวยมากสำหรับครั้งนี้นะคะ เป็นการมาลาวครั้งแรก สามวันสองคืน เหนื่อยมากๆ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะ ถามว่าจะกลับมาอีกไหม อาจจะกลับมาซ่อม zipline นะคะ แต่ในส่วนของการเดินเข้าป่าเนี่ยบุ๋มขอถอนตัว เพราะว่ามันไม่ใช่ทางของเรา มันหนักเกินไปนะคะสำหรับคนที่จะเดินเข้าป่าเนี่ย คุณต้องมีการเตรียมพร้อมทั้งเรื่องอุปกรณ์ ร่างกาย แล้วก็ใจที่รักในการลำบากมากๆนิดนึงนะคะ ส่วนส่วนอันเนี้ยเป็นที่ลาวใต้ที่คิดไว้ว่าครั้งหน้าอาจจะไปลาวเหนือบ้าง อาจจะสบายๆกว่านี้ไปเวียงจันทร์ไปหลวงพระบาง ที่เขาบอกว่าสวยกันมากๆนะคะ อาจจะไปสำหรับทริปนี้ก็จบแค่นี้นะคะลาวบางส่วนบางส่วนที่นำมาเสนอค่ะ อาจจะตกหล่นอะไรไปบ้างไว้รอซ่อมคลิปหน้าละกันค่ะ บ๊ายบาย